สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ก็วันนี้นะครับท่านผู้ชมผมได้นำสูตรดับ10ล่างพิเศษ6สูตรมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนข้อมูลและแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการชม ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ เรามาดูดับ10ล่างพิเศษ3สูตรแรกกันก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ โดยชุดนี้เป็นชุดผม ตั้งเป็นชุดใหม่เนื่องจากว่าลงช้ากว่าชุดเดิมเราไป1งวดท่านผู้ชมก็เลยใช้เป็นชุดใหม่กับชุดเก่านะท่านผู้ชมจะได้ไม่งงนะครับ แล้วก็เป็นชุดใหม่เป็นชุด2นะท่านผู้ชมนะ ก็เรามาดูกันเลยนะครับ3ชุดแรกนี้ สูตรนะ ใช้ร้อยบนบวกหน่วยบนบวกหน่วยล่างบวก7นะครับ สูตร2แสนบวกหน่วย4สูตร3ใช้103บวก13บวกหน่วย3ผลลัพธ์เท่าไหร่คูณด้วย3นะครับและบวก6คงที่นะ ก็เรามาดูสถิติ3สูตรนี้กันเลยท่านผู้ชมครับผมใช้งวดที่ออก46นะเป็นงวดแรกเป็นสถิติให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ทั้ง3สูตรนี้ยังไม่หลุดนะท่านผู้ชมนะ เดินดีมากนะดับเอาอยู่หมดเลยท่านผู้ชมครับเนี่ยครับ งวดที่ผ่านมาท่านผู้ชมออก89นะท่านผู้ชมนะ สูตรแรกนี้ดับ7สูตร2ดับ1แล้วก็สูตร3ก็ดับ1นะท่านผู้ชมนะ10ล่างก็คือ8เพราะฉะนั้นดับ7 1นะท่านผู้ชมนะ1นี้ดับ2สูตรเลยนะ ก็ผ่านนะครับ ผ่านทั้ง3สูตรนะท่านผู้ชมนะเรามาดูงวดวันที่16กรกฎาคมนะท่านผู้ชมนะเนี่ยครับ สูตรแรกนะท่านผู้ชมนะ ร้อยบนก็คือ5หน่วยบนก็คือ3หน่วยล่างก็คือ9แล้วก็บวก7คงที่นะ9บวก7ก็ได้6 5บวก3ก็ได้8 8บวก6ดับ4สูตรแรกท่านผู้ชม ส่วนสูตรที่2นะใช้แสนก็คือ4หน่วย4ก็คือ7นะ4บวก7ได้1ก็คือดับ1นะสูตร2ท่านผู้ชมครับ สูตรที่3นะใช้110หน่วย3บวกกันนะ แล้วก็คูณด้วย3ท่านผู้ชม10 103ก็คือ7 13ก็คือ7หน่วย3ก็คือ8 4บวก8ได้2ท่านผู้ชมก็คือ2เอาไปคูณ3แล้วก็บวก6คงที่นะ2 3เป็น6 6บวก6ได้2ท่านผู้ชม ดับ 10 ล่างสูตร 3 ดับ 2ท่านผู้ชม ดับ 10 ล่างชุดใหม่ 3 สูตรท่านผู้ชม ดับ 1 2 4 ดับ 1 2 4ท่านผู้ชมทั้ง 3 สูตรยังไม่หลุดนะท่านผู้ชมนะ ทีนี้เรามาดูดับ 10 ล่างพิเศษอีก 3 สูตร ซึ่งเป็น สูตรเดิมนะท่านผู้ชม ก็ลงก่อนชุดใหม่เพียง 1 งวดเท่านั้นนะ สูตรนะ 10 ล่างบวก 6 สูตร 2 100 บนคูณ 2 บวกหน่วยบนบวก 12 บวก 4 คงที่ สูตร 3 หมื่นคูณ 2 บวก100บนบวกหน่วย 1 คูณ 2 บวก104 คูณ 2 นะครับ ผมใช้งวดที่ออก 46 มาเป็นสถิติงวดแรกให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะ เรามาดูสถิติกันเลยท่านผู้ชมทั้ง 3 สูตรนี้สูตรที่ 1 เนี่ยยังไม่หลุดนะท่านผู้ชม สูตรที่ 2 กับสูตรที่ 3 นี่หลุดสูตรละ 1 งวด แต่ไม่หลุดซ้ำนะท่านผู้ชมนะ งวดที่ผ่านมาเนี่ยทั้ง 3 สูตรนี่ดับเอาอยู่หมดเลยนะท่านผู้ชมนะ เรามาดูสถิติกันเลยครับ ทั้ง 3 สูตรนี้ก็เดินดีนะท่านผู้ชมมีเพียงสูตร 2 กับสูตร 3 ที่ เพิ่งหลุดสูตรละ 1 งวดเท่านั้นเองนะ เนี่ยท่านผู้ชม สูตร 2 นี่หลุดเนี่ยที่ออก31ท่านผู้ชมเนี่ยครับ หลุด 2 สูตรเลยหลุดพร้อมกันเลยท่านผู้ชมทั้ง 2 สูตรเนี่ยครับ จากนั้นเรามาดูงวดนี้ท่านผู้ชมงวดก่อนหน้านะท่านผู้ชมนะงวดล่าสุดนะ ออก 89 นะครับ 89 นะ 89 นี่สูตรแรกนี่ดับ 9 นะ สูตร 2 ก็ดับ 9 สูตรที่ 3 ดับ 1 นะ ดับ 10 ล่าง 3 สูตรนะดับ 9 กับ 1 ท่านผู้ชม 9 นี่ดับ 2 สูตรนะ <coughs> ก็ถือว่าผ่านนะครับ สูตร 1 ผ่านนะ สูตร 2 ผ่านนะ สูตร 3 ผ่านนะ หลุดแล้วไม่หลุดซ้ำท่านผู้ชมอันนี้หลุดแล้วก็ไม่หลุดซ้ำนะ หลุดแล้วไม่หลุดซ้ำนะครับ ทีนี้เรามาคำนวณงวดวันที่ 16 กรกฎาคมกันท่านผู้ชมครับ สูตรแรก 10 ล่าง บวก 6 นะ 10 ล่างบวก 6 10 ล่างก็คือ 8 8 บวก 6 คงที่นะครับ 8 บวก 6 ก็ได้ 4ดับ 4 แล้วท่านผู้ชม สูตรที่ 2 นะท่านผู้ชม 100 บนคูณ 2 บวกหน่วยบนบวก 12 บวก 4 นะ100 บนก็คือ 5 5 2 เป็น 10 ก็คือ 0 นะ บวกหน่วยบนก็คือ 3 บวก 12 12 ก็คือ 7 บวก 4 คงที่ 7บวก4ก็ได้1 0บวก3ก็ได้3 3บวก1ได้4ท่านผู้ชม ดับสูตร2ดับ4แล้วท่านผู้ชม ทีนี้เรามาดูสูตร30,000คูณ2บวก100บนบวกหน่วย1คูณ2บวก104คูณ2หมื่นก็คือ3 3 2เป็น6ร้อยบนก็คือ5นะครับ หน่วย1หน่วย1ก็คือ9 9 2 18ท่านผู้ชม104คูณ2 104ก็คือ6 6 2 12 8บวก2ได้0 6บวก5ได้1 1บวก0ได้1ท่านผู้ชมดับสูตร3ดับ1สูตร3ดับ1ท่านผู้ชม3สูตรนะครับดับ10ล่างพิเศษ3สูตรชุดเดิมเราดับ4กับ1ท่านผู้ชมดับ4 4 1ดับ4กับ1ท่านผู้ชม ก็เนี่ยท่านผู้ชมเรามาดูเนี่ยครับ3สูตรแรกดับ1 2 4 3สูตร ชุดเดิมดับ1กับ4เพราะฉะนั้นนะท่านผู้ชมนะ ดับ1 2สูตรนะดับ1เนี่ย2สูตรท่านผู้ชม เนี่ยครับ ดับ1ดับ2แล้วก็ดับ4 4นี่ดับ3สูตรเลยท่านผู้ชมเนี่ยครับดับ4 1สูตร ดับ4อีก2สูตรก็เป็นดับ4 3สูตรนะ สรุปดับ10ล่างพิเศษ6สูตรนี้ดับ1 2 4ดับแค่3ตัวนะท่านผู้ชมนะผมเชื่อว่าน่าจะเอาอยู่นะท่านผู้ชมนะ ดับ1 2 4ท่านผู้ชม1 2 4 1 2 4นี่ท่านผู้ชม4นี่ดับ3สูตร1ดับ2สูตรแล้วก็2ดับ1สูตรนะท่านผู้ชมนะ ดับ1 2 4ดับแค่3ตัวท่านผู้ชมผมเชื่อว่าดับเอาอยู่แน่ๆดับหลัก10ล่างงวดนี้ท่านผู้ชมมั่นใจนะท่านผู้ชมนะ ถ้าสูตรเขาเดินต่อนะครับถ้าสูตรเดินต่อก็ ผมเชื่อว่า ดับน่าจะเอาอยู่นะแล้วก็อีกหลายสูตรก็ค่อนข้างตรงกันนะท่านผู้ชมนะ ดับ1ดับ2แล้วก็ดับ4นะท่านผู้ชมนะ เชื่อว่าดับเอาอยู่นะครับ <coughs> นี่ก็เป็น10ดับ10ล่างพิเศษ6สูตรท่านผู้ชมครับนำไปใช้ด้วยความระมัดระวังนะครับเลขดับนะท่านผู้ชมนะชนเด่นก็ ชนสูตรเด่นของท่านก็ให้เลือกเด่นไว้ก่อนนะท่านผู้ชมนะนำจะหยิบเอาสูตรที่ยังไม่ผิดไปใช้ เฉพาะสูตรที่ยังไม่ผิด ไปใช้ก็ได้นะท่านผู้ชมนะมันก็จะมีอยู่4สูตรเนี่ยครับสูตรที่ยังไม่ผิดนะท่านผู้ชมนะ เนี่ยครับ สูตรมีสูตร1 2 3เนี่ยครับแล้วก็อีกสูตรนี้นะครับ ส่วนสูตรนี้เนี่ยหลุดสูตรละ1งวดผิดหลุดสูตรละ1งวดเนี่ยท่านผู้ชมแต่ว่าเขาก็กลับมาเดินนะ1กับ4มันก็เนี่ยครับ1กับ4มันก็ตรงกับสูตรที่ยังไม่ผิดเพราะฉะนั้นก็ผมเชื่อว่ามันน่าจะดับเอาอยู่นะท่านผู้ชมนะ นำไปใช้ด้วยความระมัดระวังนะครับสำหรับดับ10ล่างพิเศษ6สูตรท่านผู้ชมครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ท่านผู้ชมครับอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องนะครับเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆนะครับท่านผู้ชมครับพรุ่งนี้เรามาชมดับหน่วยล่าง6สูตรกันท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้สวัสดีครับ